หนึ่งสอง เออ
นี่นะคะ แม่ปลายของว่าง ตรงนี้นะคะ หนึ่งสอง รูปหนึ่งนะคะชัดเจนหนึ่งสอง
ส่งให้ค่ะ เจ๊กเหนื่อย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันแล้วเนาะ
ไม่แก้มเจ๊ส่งให้นะเจ๊เราเลย ใช่ไหม ใช่ ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
เดี๋ยวแม่พัด
แม่ปลาขอตัวลา
แม่จ๋าลูกสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีลูกสวัสดีจ้าจ้าจ้า
เราดูสามแซ่บ เดี๋ยวเจ๊ไปแซ่บที่สี่นะ เดี๋ยวไปส่งแม่พัดขึ้นรถก่อน
ขอปลอดภัย
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะลูกเด็ก ครับผม
บ๊ายบายครับ
ไปบ๊ายบาย เขาไปส่งเลยเขาไปส่งแม่พัดก่อน
มาไม่พี่จะถือให้
เดี๋ยวน้องถ่าย